สวัสดีค่ะ จากการห่างหายไปนานนะคะ เพราะเรามีธุระนิดหน่อยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวของเล่นของพม่านั่นเองนะคะ นี่นะคะเป็นเรื่องแสงเองนะคะ ถ้าไม่มีนี่นะคะ เรื่องแสง อันนี้เป็นสีเหลือง สีแดง สีเขียวนะคะอาจดูในกล้องมันจะเหมือน สีเหลืองนั่นเอง วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนทำนะคะ เราซื้อมา นี่นะคะ จริงๆมันเป็นแท่งแบบนี้ แท่งแบบนี้นะคะ แท่ง ก็มีอันหนึ่งเมื่อวานเราถ่ายให้ดู แต่เราไม่สามารถลงได้เราก็เลยทำใหม่นะคะ นี่นั่นเอง แต่มันเป็นสีน้ำเงินนั่นเองนะคะเดี๋ยว ทีก็คืออย่างนี้นะคะ ดึงค่ะ นี่นะ ดึงนะคะ น่าจะหมดแล้วมั้งคะ เพราะข้างในมันเป็นฟอสฟอรัส อ๋อ อันนี้หมดแล้วเพราะมันไม่ได้อยู่ข้างนอก นะคะ จะเป็นสีขาว ต่อมาเรามาดูอันนี้ค่ะ เราจะมาทำสีติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก ทำสีเขียวกันนะคะ วิธีก็คือดึงค่ะ อย่างนี้นะคะ ทำให้มันดึงแสงให้ได้นะคะ เสร็จแล้วก็ต่อยค่ะ ต่อยหน่อยนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะเรืองแสงออกมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่เรืองแสงออกมาแล้ว ตัวช่วยก็คืออันนี้นะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ ด้านไหนก็ได้ค่ะ เหมือนกันหมด ใส่เข้าไปเสร็จนะคะ จะเอามาต่อกันเป็นสร้อยคอก็ได้ค่ะ อันนี้เราก็จะเอามาเป็นกำไลนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วก็ใส่แขนเรืองแสงเลยค่ะ นี่ทั้งหมดของเรา ค่ะ ของเรา โอเคค่ะ ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ